สวัสดีครับ ก็พบกับนายแว่นลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องวิธีการ หาหุ้นนะครับ เติบโตในภาวะวิกฤตนะครับ ในภาวะวิกฤตนี้ก็ ไม่ใช่ว่าไม่น่าลงทุนเสมอไปนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ส่วนก็จะเป็นเนื้อหาในTo Read นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายเสียงนิดนึงที่ผมให้สัมภาษณ์กับคุณป้อมไว้ไปติดตามกันเลยนะครับ
แต่อนาคตจะมีเยอะๆครับ
ชื่อว่า
ก็
ชื่อว่า
ชื่อว่าMillionaire Next Decade
เดี๋ยวนะครับ
ลูกสาวชื่อ
เอ๊ะเดี๋ยวใน
เอก็คือ
อืม
กับ
โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงจุด
ธุรกิจจะแย่นะ
ด้วยสมมุติว่าเราเจอหุ้นตัวหนึ่งแล้วตัวเนี้ย
ครับเชิญเติม
ครับพูดถึงธุรกิจ ที่
อืม
ในอนาคตนะครับสำหรับลงทุนระยะยาวนี่คือเนื้อหาโดยรวม ครับ
อืมครับโอเค
ครับแนวคิด ก็คือช่วงปี
อืม
2020 เนี่ยผมส่วนตัวในคิดส่วนตัวผมบางคนบอกว่าเป็นวิกฤตไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าผมบอกว่าเฮ้ยมันชอบมันสำหรับนักลงทุนแล้วชอบเพราะว่า
อืม
ไม่ทราบต้องถามความเห็นพี่ป้อมว่าชอบไหมช่วงนี้
อ๋อช่วงหุ้นขึ้นทุกคนชอบหมดนะฮะ <laughs>
ช่วงขึ้นใช่ไหมหมายความว่าช่วงวิกฤตอะไรเงี้ยครับ
ช่วงวิกฤตก็ต้องมีจังหวะที่ดีด้วยนะก็สร้างให้คนรวยได้อืมครับ
ครับครับ แล้วก็แนวการลงทุนก็คือ เหมือนกับว่า ผมจะแบ่งการลงทุนออกเป็นสองระยะระยะแรกตอนนี้ก็คือหาหุ้นที่เกี่ยวกับ
อืม
ได้รับผลดี จาก
อืม
ครับได้รับผลดีจากวิกฤตแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยหาหุ้นที่แบบว่ารอดตาย
อืมครับ
แล้วโตครับแล้วก็หนังสือนี้เหมาะกับใครก็คือ
อืม
เหมาะกับนักลงทุนที่ว่าอยากจะเติบโต รวดเร็วแล้วก็ต้องการลงทุนระยะยาว ครับ
ครับ
เหมาะกับ คนที่พอร์ตไม่ใหญ่มาก ครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าอยากให้พอร์ตเติบโตครับก็เข้ามาอ่านหนังสือได้นะครับแล้ว
ครับ โอเค
ที่จะพบในหนังสือมันจะยาวไปนะครับพี่
อ่าอ่าดีฮะดีดีดีเป็น outline ให้สำหรับผู้ที่สนใจว่า
ได้ครับถ้างั้นก็เดี๋ยวผม
เอ่อ มีอะไรบ้าง
จะพูดไปเรื่อยๆพี่ป้อมแทรกได้นะครับ
ได้ฮะได้
ก็คือแนวคิดเนี่ยที่จะพบในหนังสือก็คือแนวคิดแรกก็คือ เหมือนกับว่าเราจะต้องหาหุ้นที่กำไรเติบโตแบบโตระเบิด ครับโตระเบิดแล้วก็ อันที่สองก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันต้องไม่ถูกรับรู้ นะครับมันก็เป็นหลักการทั่วๆไปครับแล้วก็แนวคิดต่อมาก็คือต้องเหมือนกับว่าต้องหาวิธีที่ว่าเราต้องซื้อให้ได้ปริมาณมากๆเพื่อที่จะพลิกพอร์ตเรา
อืม อืม อืม
ครับแล้วก็ timing นะครับ timing ก็คือเราต้องทำกำไรได้รวดเร็วด้วยสมมุติว่าเราเจอหุ้นตัวหนึ่งแล้วตัวเนี้ย เฮ้ยเราคิดว่าเราต้องรอนาน สมมุติว่าเราจะลงทุนระยะสั้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็บางทีเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงยังไม่ ยังไม่ลงทุนไม่รีบลงทุนนะครับแล้วก็
อืม
อันนี้สุดท้ายคือวิธีการบริหารพอร์ตให้เติบโตแบบเป็นเท่าตัว ครับ
อืม อุ้ยน่าอ่าน น่าอ่าน
ครับหน้า
อืม
อันนี้ผมตัวอย่างมีตัวอย่างแต่ผมจะ
อืม
อนุญาตไม่บอกชื่อหุ้นครับแต่ว่าหุ้นตัวนี้ผมเป็นตัวเลขจริงนะครับตัวเลขจริง ก็คือผมก็ไปหาหุ้นหาไปหามาไปเจอตัวนึงกำไรโต 7,000 กว่าเปอร์เซ็นต์
เหรอปีหนึ่งอะฮะปีหนึ่งโต
Q ต่อ Q ครับ
อ๋อ Q Q
Q1 ของปี 62 Q1 ของปี
Q อ่า ครับ
63 คือ Q1 ปี 62 เนี่ย
อืม
รายได้536ล้านนะครับกำไรขั้นต้น 50กำไร500,000 กว่า
ครับ อืม
ในขณะถึงปี
อืม
63 วาร์ปมาเลยนะครับพี่
ครับ
รายได้718กำไรขั้นต้น
อืม
100กำไรสุทธิ39ล้าน
อืม
อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม ไม่บอกชื่อหน่อยเหรอ
Economy of
บอกชื่อหน่อยไหมฮะ ไม่บอก
เดี๋ยวสุ่มเสี่ยงไปครับ
ไม่ได้เออสุ่มเสี่ยงไปอ่ะใครพอจะรู้ว่าหุ้นตัวนี้ชื่ออะไรคอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยละกันดูซิว่าใครจะทายถูกนะฮะคือ ทั้งรายได้ทั้งกำไรโต
โอ้แล้วก็แยกเป็น QQ เนี่ยก็จะเห็นว่าหมายความว่า รายได้
อืม
ขยับโตขึ้นเรื่อยๆแต่กำไรเนี่ยโตเร็วกว่า
อืม
ครับก็เลยดูน่าสนใจอะไรประมาณนี้ครับ
ในแว่นไปเจอหุ้นแบบนี้ยังไงฮะวิธีการหา อ่า
ก็หาอ่านในหนังสือเลยครับ
<laughs> ไม่สิ ไปอ่านยังไงหนังสือพิมพ์หรืออะไรยังไงไปสะดุดตาหรือเราไปแบบไปไล่ดู PE PBV อะไรแบบเนี้ยวิธีการนะฮะ
ก็คือก็วิธีการอย่างที่บอกไปตอนแรกไงครับว่า
หุ้นดี อืม
เหมือนกับว่า ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงวิกฤตใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็จะ perception อยู่ในใจว่าเฮ้ยเราจะต้องหาหุ้นที่
โอเค
ได้ผลดี จากวิกฤตครับพี่
อืมอืม
แต่ว่าพอหลังจากเนี้ยเราก็พอเราคิดแบบเนี้ยเราก็จะไปหาแล้วว่าหุ้นตัวไหนมันจะได้ผลดีจากวิกฤตครั้งนี้บ้าง
โอเค เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเนาะผมฟังไม่ทันเองก็คือเราก็ดูว่า ไอเหตุการณ์ตรงเนี้ยนะฮะวิกฤตนี้มันโอเคแหละโดยส่วนใหญ่ธุรกิจจะแย่นะแต่ก็กลุ่มไหนล่ะเนี่ยที่มันเขาอาจจะขาย product หรือขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การใช้งานในยุคโควิดอะไรแบบเนี้ย ก็
ใช่นั้นได้
ก็พอรู้ปั๊บก็ไปเจาะเป็นรายกลุ่มรายตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราก็ไปหาเลย
ครับ
หาเป็นรายกลุ่มเลยประมาณนั้นครับพี่
ครับโอเคฮะได้แนวคิดเป็นอย่างดีอ่ะอันนี้เป็นกราฟของตัวเมื่อกี้ป่ะฮะ
ครับ ตัวที่แล้วอะครับที่
อืม
ตัวที่แล้วตัวที่ในตารางที่เห็น คือพอผม
อืม
ปุ๊บ ผมคิดว่าตัวเนี้ยโตระเบิดแน่เลย
อืม
แล้วก็มันก็ออกมาเป็นแบบนี้
อืมอืม ผมว่าผู้ชมรู้ว่าแหละว่าตัวไหนวิ่งขนาดเนี้ย
ใช่ครับ
<laughs>
ครับนี่ก็เป็นแนวคิดนะครับของ เขาเรียกว่าการหาหุ้นนะครับที่กำไรโตระเบิดนะครับ ทีนี้ผมก็จะมี เพจนะครับนายแว่นลงทุนถ้าใครสนใจก็เข้ามาติดตามได้ที่เพจนะครับก็จะบอกแนวคิด อยู่เรื่อยๆนะครับว่าวิธีการหาหุ้นทำยังไง นะครับแล้วก็ จะทำยังไงถึงจะเจอหุ้นที่กำไรโตระเบิด นะครับผมก็จะพยายามบอกเล่าไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าใครต้องการเจาะลึกเลยนะครับก็เข้าไปที่คอร์ส นายแว่นนะครับก็คือจะมีเป็นคอร์สออนไลน์3คอร์สนะครับ ก็เป็นถอดรหัสอ่านงบการเงินฉบับจับมือทำนะครับ สร้างพอร์ตเงินล้านด้วยหุ้นเติบโตแล้วก็เฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินนะครับเราก็จะเรียน เกี่ยวกับการอ่านงบการเงินเพื่อหาหุ้นที่มันกำไรแบบโตระเบิดแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็ แนวคิดการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยนะครับแล้วก็แนวคิดการจัดพอร์ตให้ เราได้กำไรเยอะๆนะครับให้เป็นพอร์ตเงินล้านนะครับแล้วก็ วิธีการนะครับเฟ้นหาหุ้นเติบโตนะครับ โดยอาจจะดูจากงบการเงินนะครับหรือวิธีหลายๆวิธีด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าเน้นที่งบการเงินนะครับ ใครสนใจก็ดูรายละเอียดข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ